สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เดี๋ยวมาดูย่าพาทำอะไรอีก โอ้ยแม่ใหญ่นี่เฮ็ดอีหยังอีกเนาะเนาะ
นะประเทศตัว
<laughs> ว่ามันเมื่อแล้วพันยัง บ่ทันได้เมื่ออยู่บอกให้เมื่อได้แล้วก็ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่เจ้านี่เนาะโอ้ยจะแม่นเว้ายากคือลุงเนาะเจ้าก็ได้เนาะ เฮ็ดอีหยังอีก <laughs>
เกี่ยวหยังเนาะ
เจ้าก็เบิ่งแหน่ฟ้าเฟ้อนะแม่เอ้ยพูนามันสิอ้าลงมาแล้วเจ้าสิมาฉีดอีหยังอีกเนาะแม่เอ้ย โอ้ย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 เนาะย่าเอ้ยย่าผ้าเอ้ยเบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้อง
ยาใส่
คุณ <laughs>
มันเป็นเสียงแต่เป็นโลกตาย
มันงามแห้งล่ะแม่ มันงามแห้งมันก็เลยแบบ นั่นแน่วะ แปลกเนาะอันดอกไม้บ่มีเม็ดเลยวะ ดอกดาวเรืองย่าพา ย่าพาบอกว่าเอาไว้เอาแนวสั่นดอกใหญ่ๆสั่น
โอ้ยบัดเอาเนี่ยมันมีเม็ด
ที่ไหนได้มันบ่มีเม็ดพ่อแม่พี่น้อง ที่อันย่าพาซื้อเม็ดมาเพาะนี่ก็เม็ดละบาทย่าพาว่า
ก็ทำลูกไปว่าถึงไหนเราขาย มันเผาร้ายมันก็โยกเนาะ อีกว่าเนี่ยร่างขวบ แต่ยินร้ายเนี่ย
เบะผักกาดเจ้าพ่อเก็บไปกินแล้วได้เนี่ย นี่นะผักกาดหางนงยุงนี่นะแม่
ฮะละเขากินไว้ฮะละมันมีคนกับ
คุณ FC ดูผักกาดหางนกยุง แม่นบ่แม่ แม่นอยู่บ่แม่นซื้อผักกาดหางนกยุงอยู่บ่ ผักกาดหางนกยุง กำลังงามพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนเอามาชำไว้นะคะย่าพาสั่งให้มาชำไว้ ต้นใหญ่ๆนะใช่เลยนะคะคุณ FC ผักกาดหางนกยุง ลิกินก้านมันแล้วเนาะแม่เนาะ
จะเก็บออกมาทีละหน่อย
แม่นบ่แม่ ลิกินก้านมันบ่ บ่ถ่าให้พ่อตู้พองพุ่นมาเอารถสามล้อมาขนออกมา
ก็น่าจะเลยเนาะเจอข้างมัน
นี่แหละก็มาไว้แอบๆไว้น้ำข้างๆห้องน้ำหมู่นี่แหละ
ให้มันเบิดบอกจังว่าล่างกะทิ
อ๋อสรุปแล้วคือเจ้าล่างกระติกเสียบกระติกไปส่งเพิ่นมาถอน
ใช่มื้ออื่นยังสิ อีกมาพีกอีกยังจะไปส่ง
อันที่เอาใส่นี่คืออันน้ำเปล่าบ่
น้ำเปล่าล้างกะติก
โอ้ ล่างกระติกมื้ออื่นเจ้าสิฉีดอัน ฉีดอีหยังก่อ
ฉีดมะพริก
ฉีดมักพริกอ๋อ
ก็เป็นหนัก ก็สีกระร่างสี เดี๋ยว ปลูกอีหยังก็ได้วะ ผมบ่ใส่ยาก็ลองเบิ่ง มันกะเขียวนะ อันนี้คือกัน มันเลือกเอายาใส่ อันนี้ก็เฮ็ดหยังเนี่ย อันนี้ก็ได้ว่าแห้งเฮ็ดบ่เป็น กล้าได้เอามาผสมกู ล่างออก เบิดเลยมื้ออื่นมันจะมาผสม ผสมที่อีกว่า เอาไปไว้ใน
เบิดละบ่ละน้ำนะหัน ป้าออนก็บอกให้แม่กลับแล้วนะคะแต่แม่ก็มาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ ทำไปแล้วก็สบายใจก็ปล่อยให้แม่ทำไปนะคะ เพราะว่าป้าออนไม่นั่นอยู่แล้วนะคะ กับการเอายามาพ่นใส่ต้นไม้นะคะป้าออนชอบ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะคุณ FC
เสือกูว่ามันก็พักเป็นสองข้างกู
เจ้ามาแต่ใส่พักกันจอง
อามาจะหวย
บ่ คอยนึกว่ามันเจ้าถอนนะหมองนั่นบ่แม่นบ่ บ่ เจ้าสิไปปลูกใส่ละเสียไปซ้ำให้
เสือ ตื่นเป็นเสือปอก
เสียไปซ้ำไปใส่มา
ปลูกไว้เลยนะมึง
มาเสียไปซ้ำให้นี่
กูก็เลือกมองปลูกยังปลูกก็เขี้ยมมันนี่
บ่พักกันจองหั่นนะ
นี่ปลูกน้อง
เออ
นี่น้องมัน
เออ
ปลูกสนามเลยบริยานมันสิตาย
พักกันจองนั่น
นี่ปลูกที่น้อง
เสียบจับเสียบจับแล้วก็แล้วตัว ซะสิไป
เอาเสียมมาขุด
ปลูกยาก
มาเสียบจับเสียบจับคุณบอก
นั่นพักกันจองเนาะ
อันนี้ก็มะเขือ
มาเอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวข้อยสิไปซ้ำให้อันนั้น เนี่ยผักกันจองนี่ จอบลงมึงดู
หอบมาเต็มหุ่น บ้านหน้าอัน ปลูกลอกแค่มัน มันมีน้ำพร้อม คืออันนั้นกับบุ้งไงเป็นหยังคือสิ่งหั่นเลยพวก ขอน้ำมันแค่สิได้กิน มาแต่หัวยังเมื่อยอยู่
ผักกันจองใหญ่แม่นบ่แม่คุณห้อง ผักพายใหญ่เหรอ
เอาก็ผักพายใหญ่
เรียบร้อยนะคะ
ปลูกมะเขือ
เดี๋ยวข้อยสิไปซ้ำให้ เอาไปซ้ำอยู่ในแปลงพุ่น
ปลูกก็มีเลาะนี่
แปลงผัก
บ่ต้องก็ซ้ำตรงกลางอะมะเขือคืน
เอามาซ้ำไว้นำมื้อนี้บ่
ปลูกต้นก็หลาย
อ๋อ เอาซะนะ เดี๋ยวสิซ้ำให้แถวๆนี้ล่ะซะนะ
กลางคืน
เออ ซ้ำไว้นี่ล่ะ ดินกำลังซุ่มๆอยู่ ไปเมือได้แล้ว 5 โมงกว่าแล้ว กลับแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ